ตอนนี้ผมอยู่หน้า Tank Training Grounds ก็คือน่าจะเป็น ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นค่ายฝึกทหารม้านะครับ ผมคิดว่านะ เพราะว่าทหารม้าก็หมายถึงทหารที่ขับรถถังใช่ไหม สมัยก่อนเขาใช้ม้า แล้วเขาก็แทนที่มันด้วยรถถัง มาเล่น แถบไอแถบเนี้ย ภูมิภาคเนี้ยของเกมอ่ะ มันจะฝนตกบ่อยนะ เพราะว่า
Danny, you're looking for a C A G T G.
มัน เป็น
Before you ask, it used to be my dad's ride. Real piece of family history. Papa told me I was conceived on the back seat.
That's something nobody needs to hear.
I'll tell you another story then. Once upon a time, this girl dreamed of being a famous street racer. But girl's dad got sick. So girl worked the family's body shop instead. Then one day, a dreamy guerrilla did the girl a solid, and girl was very grateful. Just looking for my happy ending, Danny.
มันเป็น อ่า เป็นเขต tropical rainfall ก็คือป่าดิบชื้นเขตร้อน ซึ่ง
Un mensaje especial para Yara del presidente Castillo.
ก็จะมีฝนตกบ่อยครับ แล้วก็มีหญ้าหนาๆ ต้นไม้เยอะ เขียวๆ ชอุ่ม วันนี้ผมเตรียมของเล่นใหม่มาก็คือ อ่า submachine gun ที่ใส่กระสุนระเบิด แล้วก็ธนูที่ใส่ อ่า ลูกดอก อี เอ็ม พี นะฮะ อี เอ็ม พี ก็ เอ่อ เอาไว้ใช้หยุดการทำงานของพวกไอ้เครื่องจักรนะครับ เดี๋ยวลองดู ผมไม่อยาก stealth แหละ แต่ผมก็เบื่อบ้างกัน ลองอะไรใหม่ๆมั่ง ลองดูนะ ปัง ผมไม่โดนเว้ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกระสุนดู อี เอ็ม พี นะครับ นั่นไง หยุดไหม หยุดด้วย อือหือ เออ มันจะหยุด แล้วมันก็จะจอด เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับเป็นอันนี้แล้วกัน ไม่อยากเข้าไปใกล้ รังเกียจ หนึ่ง สอง หาไม่เจอ หาไม่เจอ นายหาเราไม่เจอหรอกเพื่อน ไปตัดแว่นออฟตัสซะนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมใครๆก็โฆษณาแว่นออฟตัส ฮันแน่ ฮันแน่ โอ้ปืนนี้แม่งโคตรแรงได้มาใหม่ เป็นปืนที่ดีที่สุดในเกมแล้วมั้งเท่าที่ผมอ่านมา
Truck, mierda.
damage แรงไอ้เหี้ยโทรมาอีก
Yami,
แล้ว
nothing between me and your car now.
They'll be hiding it away in a garage. Keep an eye out.
แต่วะตัดเข้าเนื้อเรื่องเฉยเลย ผมต้องทำอะไรเนี่ย Steal ขโมยอันนี้ เดี๋ยวจัดการสัญญาณเตือนก่อน เดี๋ยวแม่งมาเยอะ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนะครับ เอาไม่ใช่ น่าจะเป็นสวิตช์เปิดประตู ให้ผมขโมย แสดงว่าผมต้องขับรถคันนี้แน่เลย ปิดเพลงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แน่นอน ให้ผมขับไปไหนวะ ไอ้เฮียไม่บอกด้วย ตามเหลืองๆไปแล้วกัน
Yami, got your ride and on my way.
I knew you had it in you. Oh, um, you can keep the car.
Really? Well, you said this was family history.
My parents fucked in that thing, Danny. <laughs> You think I want it back? Besides, you did me a favor and still owe me. See how I did that? Kisses!
เดี๋ยวจบด้วยคิสได้ไหมมันหวั่นไหวอะ แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ ฟิลลี่ ฟิลลี่อยู่ไหน อ๋อ ขับมาที่นี่ อ๋อไม่ใช่ มันบอกว่าผมเนี่ยเก็บรถคันนี้ไว้ได้ ผมขับไปที่ฐานแล้วกัน จุดเด่นของเกมนี้ก็คือว่า ถ้าเราขับรถของเราเนี่ยไปเก็บไว้ที่ฐานนะ หลังจากนั้นเราจะสามารถเรียกรถคันนั้นๆออกมาใช้ได้ ผมก็ ก็เก็บไว้แล้วกัน สนุกดี คือมันไม่ใช่แค่รถทหารไงที่ผมเก็บอะ ส่วนใหญ่ผมเก็บรถแฟชั่นมากกว่า นี่ออกทางไหนวะ แฟชั่นพวกรถเก๋งยุคเก่าอะไรเงี้ย พวกรถบรรทุก ผมว่าเดี๋ยวต้องมียิงกัน มันคล้ายๆ จี ที เอ ปะผมไม่แน่ใจนะผมเห็นหลายๆอย่าง ที่เป็น เอ่อ option ให้เล่นในเกมเนี้ยมันเหมือนเป็นใน จี ที เอ จะมีด้วยหรือเปล่าผมผมอะไม่เคยเล่น จี ที เอ ไง เหี้ยไก่ชิบหายชนเลย อื้อหือขอโทษน้องม้าด้วยนะ น้องไก่ เหยียบ มาผิดทางแน่เลยวะ ก็ โอ้ ขับกลับแล้ววะเออมะ อยากเปิดโหมดขับอัตโนมัตินะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่สมจริง ไอ้ที่เห็นเครื่องหมายตกใจนั่นก็คือว่าในเกมเนี่ยเวลาเราเดินสุ่มๆไปตามแมปอ่ะมันก็จะมี ตัวละครเกิดสุ่มขึ้นมา แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจคือเราเข้าไปคุยเพื่อที่จะ มันก็จะบอกข้อมูลสถานที่ของฝ่ายศัตรูหรือว่าฐานทัพหรือว่าแหล่งทรัพยากรอะไรเงี้ยครับ เป็นไงล่ะไอสัตว์เอ้ยคว่ำไปเลย ถอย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  โอ้ยเฮียแดดแยงตา โอ้ยใครยิงวะ อ้อเอ่อสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือว่า สมมุติว่าศัตรูเนี่ยอยู่ในรถใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ใช้กระสุนเจาะเกราะ เราจะต้องยิงสองนัดนัดแรกก็คือยิง เพื่อทำลายกระจกก่อน แล้วนัดที่สองอ่ะถึงจะเป็นเราถึงจะยิงตัวคนในรถได้ แต่นี่มีรถคันนึงขับตามผมมาไม่เป็นไรผมว่าน่าจะซิ่งทันอยู่ โอ้ยเฮียหนักแล้วเว้ย มึงเอาไงมึงเอาไง เอาไงฮะ ไงวะนี่เหรอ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  มันจะรอดอีกเหรอเอ้ยผมว่าผมลงไปยิงดีกว่า อุ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน ลุ่มล่างเซิร์ฟเกินใครยิงอีก ไหนวะแม่งมองไม่เห็น Oh shit Oh shit หมดยัง ซ่อม ซ่อม มันซ่อมได้นะครับ เครื่องจักรในเกมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ้าเราเล่นโหมด co-op กับเพื่อนออนไลน์นี่ก็คือว่า เราก็ให้เพื่อนอ่าอยู่ตำแหน่งปืนกล แล้วเราก็เป็นคนขับก็ได้ ก็สนุกดี แต่ผม เพื่อนผมแม่งเล่นจบไปแล้วไง แล้วมันเพิ่งมาบอก เขาบอกว่า ไอ้เต้ กูเล่น Far Cry หกจบแล้วนะ ผมก็อ้าวไอ้เหี้ย เออขอบคุณที่บอก แต่เหี้ยมึงไม่ชวนกูเลย มันก็บอก เออ กูอยากเล่น พอดีเพื่อนผมมันเป็นแนว รีบๆอ่ะ มันมันบอกมาเล่นประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงเองมั้ง แต่ผมชอบเรื่อยๆ ละเมียดละไม ค่อยๆแบบ ไล่คิว ไล่เก็บ เดินเปิดแผนที่ไปผมสนุกเนี่ย ก็ถามว่ารู้ได้ไงก็เคยเล่น .A ด้วยกันบ่อยครับ แล้วก็เล่นเกม Division อะไรอย่างเงี้ย ก็พอจะรู้ว่า เออ เพื่อนเราเนี่ยแนวไหน มันสายแลมโบ้ไง ผมสาย stealth เราไปกันไม่รอดหรอกอีโต้ เพื่อนผมชื่ออีโต้ ไอ้เหี้ยจอดตรงไหนวะ อ๋อ นี่นะฮะ จุดที่นำรถมาจอดเนี่ยจะมี อ่า สีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ mark ไว้ให้ อ่า เอารถเข้าไป เรียบร้อย ตึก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  เดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้ปะ ชื่ออะไรวะ โอ้ย เป็นรถหุ้มเกราะด้วยอย่างดีเลย สแกนไม่ได้ หรือว่าคันนี้มันมันมันเก็บไม่ได้วะ ช่างมันนะ อ่ะผมโชว์หน่อย อันนี้ก็เป็นพวกรถแฟชั่นนะครับ ที่ผมเก็บเก็บมา นี่ผมชอบคันนี้ที่สุด <laughs> เยี่ยรถจระเข้ ตอนแรกมันขับผ่านผมนึกว่าแบบเป็นรถขายไอติมเว้ย แต่พอไปดูแล้ว อ๋อ แบบออกแนวตุ๊กตุ๊กขนส่งผู้โดยสาร คันนี้ก็สวยนะ คันนี้ด้วย เออ ผมชอบสุดอะผมจะชอบรถทรงนี้ กับทรงนี้ ผมชอบแบบนี้เพราะว่าผมผมเกิดผมเป็นเด็กยุค เก้าสิบ ไง เรายุคนั้นแบบ อ่าศิลปินฮิปฮอปเนี่ยจะชอบเอารถแบบเนี้ยมา อ่าถ่าย เอ็ม วี กัน เราก็ติดภาพเราก็ชอบเลย เราอยากได้แต่ว่า ตอนนี้ก็อะไรยังไม่ลงตัว เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากการเงินลงตัวแล้ว โอเค ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนโชคดี